สวัสดีครับพี่สุภาพพี่สายทองครับ ขาดหมอบ่ได้ <laughs> ขาดหมอนี่บ่ได้เห็นหน้าหมู่โลดติ <laughs> ครับสวัสดีครับคุณแม่จำลอง สู้ไปด้วยกันจ้า ครับขอบคุณครับ จักสิสู้หรือสิถอยแล้ว หรือสิแล่นนะ <laughs> หาคลิปใหม่ๆนำหมู่มาออกก็บ่มีอยู่ บาดรุ่นสิหาซื้อขี้หาเก็บเขียนขาด เก็บเขียดโม่เอาไว้แต่ถ่ายคลิปนำหมู่อยู่ดอก ทางขับมอไซค์มาเปิดร้านยามมื้อคืนหลายหลายเขียดโม่ เป็นทางลัดมาหลังบขส.นั่งอยู่นำข้างทางขอมอดแม่ เก็บมาได้เอามาขังใส่ในกะละมังถ่ายคลิป เนื้อหาวิดีโอนี่สิบ่ซ้ำซาก มื้อหนึ่งฝนตกเนาะตี 3ลุกมาเปิดร้านกบเฒ่านั่งอยู่โตส่ำนี้ โหโม่อยู่ใต้ร่มซำสาใหญ่ ป๊าดโธ่ อยู่ในเวียงก็มีกบใหญ่ปานนี้เว้ย คุบบ่ทัน วันที่ 18ก็จะไปหาที่รักหมออีก <laughs> จักหน่อยผมก็สิได้ไปคือกันล่ะ เริ่มเจ็บหั้นปวดนี่แล้วครับ มันเป็นธรรมดา เราใช้งานมันมาโดน มันก็ส่ำรถ เก่ามา จักลูกหมากหลวมลูกหมากลึงจักลูกปืนแตกจระบีแห้ง สังขารร่างกายเราคือกัน จักเจ็บเหยียดปวดแข้ว ปวดหลังปวดเอวหูฝ้าตาฟางโอ้ยส่ำว่าผีแนวสิเป็น แต่กี้ ตั้งแต่อายุ หว่าง30มาฮอดตั้งแต่เกิดมาจนฮอด38 39ปี ผมยังบ่เข้าใจเดะว่ามันผู้เฒ่าเพิ่นหาเรื่องเว้าเรื่องจ่ม <coughs> เครื่องพังแล้วติ ทรงนั้นล่ะ มันเริ่มส่งสัญญาณมาแล้ว ปวดขาปวดแข้งหูฝ้าตาฟางไปแล้ว <laughs> ใช้งานไปโดนโดนมันก็สิน็อกคือรถตั่ว เรื่องกินข้าวกินน้ำ เรื่องถ่ายเรื่องเยี่ยว เห็นผู้เฒ่าเพิ่นจ่มว่าแม่นเพิ่นเรื่องมาก เว้าไปตามประสาผู้เฒ่าแต่กี้ มาตั๋วคน Roi Et อีกแล้ว บ่ 35 นี่ 5 5 นี่ 5 แม่น ได้ เดี๋ยวเด้อ นั่งถ่า นี่ละ 10 ดาวเลย กิตติคุณ สวัสดีครับ